เมื่อภาชนะเต็มหมดแล้ว นางจึงบอกบุตรว่าเอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่ แต่เขาตอบนางว่าไม่มีแล้ว แล้วน้ำมันก็หยุดไหล พี่น้องสิ่งนี้คืออะไรพระเจ้ากำลังพูดถึงอะไร พูดถึงความเชื่อของเรานะคะ การอัศจรรย์ขึ้นอยู่กับ ความเชื่อของเรานะคะเพราะว่าความเชื่อของเราเป็นเหมือนดังภาชนะที่รองรับพระพรหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะพระเจ้าไม่ได้มีปัญหาในการที่จะตอบคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าไม่ได้มีปัญหาในการที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ไม่มีสิ่งใดที่ยากหรือใหญ่เกินกว่าที่พระเจ้าจะทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นภาชนะที่หญิงม่ายเอามารองรับน้ำมันนะคะก็คือตราบใดที่ยังมีภาชนะอยู่ การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น จนหมดความเชื่อนะคะเมื่อภาชนะหมดเปรียบเหมือนว่าเราหมดความเชื่อหรือความเชื่อไม่มี เมื่อนั้นน้ำมันหยุดไหล ก็คือเมื่อเราหมดความเชื่อการอัศจรรย์ก็หยุดเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะกำหนดขอบเขตการอัศจรรย์ก็คือความเชื่อของเราเองนะบางคนเนี่ยมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มาก เรารู้ว่ามีบางคนผู้รับใช้บางคนนะคะที่มีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มากนะเขาทำการอัศจรรย์ได้มากมาย เพราะว่าเขาเชื่อตามความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไม่ได้เชื่อตามที่สิ่งที่ตามองเห็นหรือสิ่งที่รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้แค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะคะว่าให้เปิดความเชื่อของเราให้กว้างนะคะเพื่อที่เราจะบรรจุการอัศจรรย์ในชีวิตของเราและพระพรอย่างไร้ขีดจำกัดนะคะขอให้ความเชื่อของเรานั้นไร้ขีดจำกัด เพื่อที่จะรับพระพรและการอัศจรรย์ที่ไร้ขีดจำกัดนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ